สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ CrazyTarot นะคะ วันนี้มาคุยกันแบบชิลๆสบายๆเหมือนเดิมนะคะ ใน เอ่อ ไพ่อยากบอกอะไรกับเรานะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับเราในหัวข้อที่ว่า อืม กับหัวใจดวงนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับหัวใจดวงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ ไพ่อยากบอกประมาณว่า เหมือนบางครั้งในปัญหาอะไรก็ตามที่เรายังเผชิญอยู่ ที่เรายังไม่สามารถหาทางออกหรือหาแสงสว่างที่จะคลี่คลายไปได้ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แสงสว่างที่เป็นเหมือนแรงแสงตะวันที่มันสาดแสงจ้าให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ในการแก้ปัญหาหรือการออกมาจากอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถออกมาได้นะคะ รวมถึงบางครั้งอาจจะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตามเนาะ ถ้าบางครั้งเรายังไม่สามารถออกมาได้เนี่ย ให้เราลองมองหาแสงสว่างเล็กๆ เหมือนดวงจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น มันอาจจะเป็นแสงที่ค่อนข้างจะลิบหรี่หรือแบบจางมากในบางครั้งที่มันเป็นคืนข้างแรมเงี้ย แต่แสงสว่างเนี้ยจริงๆแล้วมันคือโอกาส มันคือสิ่งที่เราสามารถจะให้มันเป็นเครื่องนำทางได้ในคืนที่เดือนหรือตะวัน เอ้ย ขอโทษค่ะ ในคืนที่พระจันทร์อ่ะมันค่อนข้างมีแสงน้อยก็ตามนะคะ มันมีทุก มันมีโอกาสอยู่ในนั้นน่ะ มันมีโอกาสในทุกๆห้วงชีวิตของเรา มันมีโอกาสในทุกๆช่วงจังหวะชีวิตของเราอยู่ ไม่รู้ว่าหัวใจดวงนี้กำลังเผชิญอยู่กับอะไรบ้างนะคะ แต่เหมือนไพ่อยากให้เห็น อืม มันติดมาสองใบ ไพ่อยากให้เห็นว่าบางครั้งการที่เราไปอยู่ในจุดที่แสงน้อย โอกาสน้อย มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีโอกาสนี่ มันยังมีโอกาส ในช่วงจังหวะที่เราคิดว่ามันอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วอะ หรือว่าจุดที่แบบแทบจะมองหรือเงยหน้าขึ้นมามองไม่เจออะไรเลยเงี้ย แต่มันมีโอกาสอยู่แค่เราแบบพยายามพยุงตัวตัวเองขึ้นมาให้ได้ พยุงสภาวะจิตใจของตัวเองขึ้นมาให้ได้ เงยหน้าขึ้นมามอง มันมีความยิ่งใหญ่อยู่ข้างบน มันมีการเจริญเติบโตอยู่ข้างหน้า มันมีโอกาสดีๆให้เราได้มองเห็น ให้วันหนึ่งที่เราเลิกก้มหน้ามองแค่พื้นดินหรือมองแค่ปลายเท้าของตัวเองเนี่ย มันมี สิ่งดีๆรออยู่เบื้องบนนะความยิ่งใหญ่มันรออยู่ตรงนี้ แค่เรามองเห็นเนาะแล้วก็ เหมือน ชูจิตใจของตัวเองขึ้นมาให้ได้ พยายาม ไม่รู้ว่าต้องใช้ความพยายามระดับไหนของแต่ละคนนะคะ เพื่อที่จะให้ ใจอ่ะมันฟูใจอ่ะมันเต็ม แต่ไอ้ใจดวงเล็กๆเนี่ยต้องการกำลังใจที่จะชูมันขึ้นมาให้ได้ ถึงคุณจะแบบรู้สึกว่าตอนนี้คุณแบบโอกาสน้อยมาก ตัวคุณเป็นเด็กน้อยที่แบบ มองมองไม่เห็นโอกาสที่จะเจริญเติบโตเลย แต่ว่ามันมีคนหยิบยื่นให้คุณอยู่ มันมีคนที่พร้อมจะให้โอกาสคุณอยู่จริงๆ ถึงแม้วันนี้ยังมองไม่เห็น แต่คุณขยับอีกสักนิดดิ คุณลอง ฮึดอีกสักนิดนึง สู้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะมีคนช่วยพยุงคุณขึ้นมาชูจิตใจของคุณให้สูงขึ้นมาได้เองเนาะ ไม่รู้ว่าใจดวงนี้กำลังแบกรับภาระอะไรอยู่ แต่ วันหนึ่งมันจะมีคน support จริงๆ ถึงวันนี้คุณจะยังมองไม่เห็นว่าใคร support คุณ แต่ใจดวงนี้ของคุณน่ะ จะได้รับโอกาสนะคะ เนาะ มันจะได้รับโอกาส คุณลองแบบ ทำตัวเองเหมือน คนที่ซื่อสัตย์กับเป้าหมายอ่ะ คนที่เหมือนสุนัขเห็นไหม มันซื่อสัตย์กับเจ้านาย เป็นคนซื่อสัตย์กับเป้าหมาย เป็นคนซื่อสัตย์กับความฝันของตัวเอง หรือ ซื่อสัตย์กับ ความรักในครอบครัวก็ได้อะ ถ้าไม่มีอะไรให้ต้องฝ่าฟันก็ซื่อสัตย์กับความรักในครอบครัว แล้วคุณมองมันอย่างความ อย่างคนที่ซื่อสัตย์จริงใจมากที่สุด คุณมองใจดวงนี้ของคุณนะอาจจะเป็นใจคุณเองหรือ ใจของครอบครัวคุณก็ได้ คุณมองมันแบบ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขอะ รักอย่างไม่มีข้อแม้ แล้วคุณจะสู้กับมันได้จริงๆ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่ ณ ตอนนี้ก็ตาม มันจะเป็นแรงศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มากของความซื่อสัตย์ใน ในทัศนคติของตัวเอง ในเป้าหมายของตัวเอง นะคะ อืม ใจคุณกำลังต้องการกำลังใจมากๆเลย ถ้าคุณ ไม่มีกำลังใจ คุณแบบ ดึงกำลังใจด้วยตัวคุณเองได้อะ อืม มันอาจจะไม่ต้องมีใครบอก หรือไม่ต้องมีใครมาคอยช่วยก็ได้บางครั้ง แค่คุณ ชัดเจนแล้วแบบ ไม่ลืมว่า ไอ้ ไอ้ ใจดวงเนี้ยมันต้องการอะไร เป้าหมายของมันอยู่ตรงนั้นอะ ถ้ารู้แล้วว่าใจดวงนี้ต้องการอะไร คุณจะไปได้ถึงฝันแน่นอน เนาะ อืม มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรคุณอยู่ นะคะ ยังไงก็ผ่านไปได้ ยังไงก็สำเร็จแน่นอน ไม่รู้ว่า มันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่าเทียมกัน และแต่ละคนก็ มีศักยภาพในตัวเองไม่เท่ากัน แต่คุณเชื่อได้เลยอย่างหนึ่งว่า ถ้า คุณมีแรงศรัทธา กับ อะไรก็ตามที่คุณกำลังตามหาอยู่นั้นมันมากพอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยพร คอยสนับสนุนคุณ คอยช่วยคุณอยู่ห่างๆ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าบางทีมันไม่ได้มีใครช่วยคุณ แต่อันนี้เป็นไพ่เหมือน พระหรือคนที่คอยช่วยเหลือ นักบุญ ขึ้นมาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ อย่าหมดกำลังใจนะคะ ตอนนี้นะหัวใจดวงนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วกลับมาคุยกันใหม่กับไพ่อยากบอกอะไรนะคะ คุยกันแบบชิวๆ ให้กำลังใจกันแต่ละวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Crazy Tarot ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้อมไปละค่ะ สวัสดีค่ะ